สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นรถคันนี้ที่มีชื่อว่าอ่า Crystal Gleam นะครับผมเป็นรถคลาส A Speed Pass ซีซั่นที่ สี่สิบห้า นะครับผม ก็เรามาดูรูปทรงรถคันนี้กันก่อนนะผม เออรูปทรงรถก็ อืมไม่ค่อยได้สวยมากนะสำหรับผมนะเออคือสีมันจืดชืดไปหน่อยนะผม สีไม่ค่อยเข้มอะนะผมเออประมาณนั้น อ่ะเรามาดูค่ากราฟกันก่อนนะค่ากราฟก็โอ้โหเอ็ดแทงก็น้อยด้วย เทิร์นก็ไม่ได้เยอะ ค่ากราฟนี้รถบางแน่นอนเลย อ่ะเรามาดู skill คุณสมบัติพิเศษนะ โอ้โหผมจะอ่านยังไงเนี่ย skill เป็นภาษาจีนซะด้วยนะผม skill ผมก็มัน skill ประมาณนี้มันเป็น skill ต้นเกมนะเออ แต่ไม่รู้ว่า skill เต็มๆมันคืออะไร เดี๋ยวผมไปแปลนอกรอบให้นะผมเดี๋ยวถ้า ผมได้ข้อมูลแล้วผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะเออ เซิร์ฟไทยทันทีเนาะไม่แปล skill ให้นะผม <laughs> จะอ่านยังไงไม่ใช่คนจีนนะเออ ส่วนการอัพรถคันนี้ผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะเออ อ่ะไปลองเล่นดูก่อน Speed Pass นี้ซีซั่นนี้ดีหรือเปล่านะผมถ้าดีเดี๋ยวค่อยว่ากัน หนึ่งร้อย Exclusive Energy นะผม กิจกรรมนี้ก็ง่ายๆครับผมก็คือรับเอ่อโทเค็นมาเล่น ตารางบอร์ดเกมตรงนี้นั่นเองแต่ว่าเพื่อนๆจะการันตีทั้งหมดเลยนะผม อ่ะการันตีทั้งหมดเลยนะผมการันตีทุกอันนะ วิธีรับก็อันดับแรกก็คือเราจะรับของนี้ อ่ะอันนี้จะเป็นรายวันนะก็จะได้หลอดสุ่มตัวนี้นะผมเป็นรับรายวันนะครับผม ส่วนกิจกรรมที่สองก็คือเล่นจำนวน quest ตรงนี้ quest ตรงนี้มันจะเป็นรายสัปดาห์นะครับผมประมาณนั้นอ่ะเป็นรายสัปดาห์นะ ก็เพื่อนๆเล่นเพื่อรับตั๋วมาสุ่มตรงนี้นะผม การสุ่มเพื่อนๆก็จะได้หลอดสุ่มตัวนี้นะคือได้ทั้งกระดานนี้ จะได้หนึ่งร้อย หลอดนะผม แล้วก็มันก็หาจากตรงนี้ได้เพิ่มอีกด้วยนะจากที่เปิดกล่องรายวันด้วย หรือถ้าเพื่อนๆตกตรงนี้ก็มีโอกาสได้รถ อ่า S Resonance นะผมก็เป็นรถที่ บอกว่าเป็น meta แล้วตอนนี้ของจีนนะนะ คือเวลาเรากด อะไรในโตอะไรก็เป็น ซี ดับเบิลยู เลยนะคล้ายๆ skill มันจะคล้ายๆเอ่อพวกของ Skywalker ประมาณนั้นนะรถคันนี้ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างดีนะผม อ่ะก็รถก็จะเข้ามาในวันที่สิบเก้านะเออก็เก็บโทเค็นไว้นะผม เดี๋ยวเป็นสุ่มกันนะครับผม ที่มีชื่อว่า Polaris อ่า Covenant นะผมกิจกรรมง่ายๆผมก็กิจกรรมตอนนี้ก็จะมีก็จะเป็นการออนไลน์นั่นเองหรือเล่นในเกม นั่นเองนะก็ออนไลน์ครบสิบห้านาทีครบสิบนาทีครบห้านาทีหรือล็อกอินรายวันเพื่อนๆก็ได้ตั๋วตัวนี้นะ อ่า Polaris Card นะเพื่อไปแลกรางวัลนะเพื่อนๆก็สามารถแลกได้ก็จะแลก อ่าหลอด Energy ตรงนี้ได้สูงสุดแปดอันนะแต่ว่าต้องใช้สี่การ์ดนะในการแลกหลอด Energy หนึ่งอันนะ หรือจะแลกเป็นชุดก็ได้นะชุดก็เออสไตลิสต์ไม่ได้เยอะนะผม อันนี้ก็จะเป็นเซตตัวนี้นะผมลอง อันนี้ชุดนี้ก็ สไตลิสต์ไม่ได้เยอะแต่ว่ามันก็ดูเท่ดีนะครับผม อ่ะกิจกรรมต่อมานะอันนี้เป็นกิจกรรมสำหรับสายฟรีนะ กิจกรรมระยะเวลากิจกรรมก็คือ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาถึง สิบแปด มกราคมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาเล่นตอนที่ผมลงคลิปนี้แล้วอยากได้รถคันนี้ก็บอกว่า ได้แน่นอนนะสำหรับสายฟรี คือกิจกรรมนี้มันจะแจกรถคลาส A นั่นเองมันเป็นคลาส A ถาวรเลยนะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องกด สี่สิบ จุ่มก่อนก็คือกดให้ครบ สี่สิบ อันนี้เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ยตรงตรงที่ผมติ๊กเนี่ย เปิดเพื่อ นี่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าตรงที่ผมติ๊กเนี่ย เปิดเพิ่มอีก ยี่สิบเอ็ด กล่องเพื่อรับรถคลาส A ถาวร ตอนนี้มันจะคือเปิดเพื่อ ยี่สิบเอ็ด กล่องเนี่ยคือมันเหลือสิทธิ์ที่ผม ก็คือสิทธิ์ที่ผมเปิดอยู่ ก็คือในตอนนี้ถ้าผมจะได้รถคลาส A ผมต้องเปิดอีก ยี่สิบเอ็ด กล่องถึงจะได้ ประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้ก็คือสิทธิ์ที่ผมเหลือนะอันนี้ผมเหลืออีก ยี่สิบเอ็ด สิทธิ์ในการเปิดนะก็คือมันจะการันตีถ้ากดสุ่มครบ สี่สิบ ครั้งนะครับ นะส่วนวิธีทำก็หาอะไรได้หาการ์ดก่อนหาการ์ดเออตามอันนี้มันจะเป็นการ์ดรายสัปดาห์แล้วก็ภารกิจ limited อันนี้จะเป็นภารกิจที่รับในวันที่ ยี่สิบห้านะ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะ ก็นานเลยนะ ภารกิจ limited ตัวนี้นะผม แล้วภารกิจตรงนี้เพื่อนๆจะได้ ในตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกาก็คือเดือนที่แล้วนะ เออนะผม อ่ะตรงนี้ก็มันก็จะเป็นกิจกรรม รายสัปดาห์นะก็จะ reset ทุกวันจันทร์นะเวลาเที่ยงคืนนะผมก็เขียนบอกมาอยู่นะ อ่ะเรามาดูรถข้างในนี้ว่ามีรถอะไรกันบ้างนะก็จะมีเอ่อ Night Eater คันนี้เออน่าจะเป็น ไม่ใช่รถ Speed Pass ไม่ใช่ไหมเออคล้ายๆอยู่นะไม่น่าใช่ Cyber Warrior แล้วก็ Legend of เอ่อ Legend of Wolf King ใช่ไหมเออ อันนี้ Grey Husky นะผมแล้วก็ Mountain Sea อันนี้รถฟรีอันนี้รถฟรีนะ รถฟรีหรือรถเติมจะไม่ได้นะคันนี้นะ อันนี้ บอลเดชาร์ปรถฟรีนะ รถแฟตก็โอ้โหรถ ตำนานจัดเลย <laughs> รถแฟตรถแฟตนะ อันนี้เทคโนโลยี Pioneer รถเก้าอี้นะแรงนะคันนี้นะผมแรงคันนี้แต่ว่าเป็นรถฟรี นะผม วิสาดเหมียวก็รถฟรี เอ อี ก็รถฟรี Spear of Judgment ก็รถฟรี Storm Racer ก็รถฟรี เอ่อ Flame Revolution ก็รถฟรี ปกติโบไลก็รถฟรี <laughs> โอ้กิจกรรมนี้ถือว่ารถแบบ เออรถไม่ค่อยมีต้ามีอยู่ไม่กี่คันน่ะ ก็ถ้ามีก็ ก็ได้ไปก็จะมี Cyber Warrior กับ Legend of เอ่อ Wolf King เนี่ยแหละไอ้คัน Night Eater นี่ผมไม่เคยเล่นนะไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ผมคิดว่า Cyber Warrior กับ คันนี้ดีนะผมนะ สองคันเนี่ย Cyber Warrior กับ Legend เนี่ย ถ้าผมเลือกเอาคันนึงก็เอา Legend ดีกว่านะคืออ่ะสำหรับสายฟรีก็ มาทำภารกิจกันได้นะเผื่อใครอยากได้รถคลาส A ถาวรนะผมแบบไม่ต้องเติมเลยนะเออก็มาทำภารกิจได้ง่ายๆ แค่ไม่ถึงสองอาทิตย์นะผมประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์ได้นะผมคันนี้นะผม เผลอๆไม่ถึงแน่นอน เพราะว่าเพื่อนๆทำ quest ตอนนี้มันก็แป๊บเดียวไหมตั๋วมันก็ได้เยอะอยู่นะอาทิตย์หนึ่งเนี่ย อาทิตย์หนึ่งนี่ก็ได้ประมาณเท่าไหร่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบโอ้สิบตั๋วนะโอ้เยอะอยู่นะอาทิตย์หนึ่งอะ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ได้แล้วนะผม อ่ะโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับผมว่าคันนี้จะดีสักขนาดไหนนะครับผมนะ ไปชมกันเลยครับ อ่ะมาครับผมในด่าน City สิบเอ็ดนะโอ้โหด่านนี้ เหมาะไหมเนี่ยรถคันนี้นะผม คือ skill มันรอบเดียวอ่ะรถคันนี้นะผมด่านนี้มันสองรอบแล้วมันไกลด้วยนะด่านนี้ City สิบเอ็ดนะ มาโอเคเดี๋ยวลองเล่นดูนะผม เกมแรกนะในด่าน City สิบเอ็ด ตามใครทันไหมเนี่ยรถไม่ได้อัพด้วย ใช้เวออกไม่ได้นะเอ็นแทงขึ้นช้ามากใช่ไหม มันเป็นปกตินะเพราะว่าผมไม่ได้อัพรถนะผม ก็ต้องออกด้วย snap drift เอา เฮ้ย drift ดีอยู่นะ drift ไปลื่นเข้าโค้งดีเลย หืมเวลาโดนเบียดไม่ไหวเลย คือตามกราฟเลยรถมันบางนะผม พยายามดูดโค้งในอยู่นะว่ามันเอ้ย โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยแดงไม่มี คือผมพยายามไปดูดโค้งในดูนะว่ามันแบบมันดีหรือเปล่าในการเข้าโค้งในเอ้ย เออได้ผิด โอ้โหเวลาแย่จัดเลยรถไม่ได้อัพเลยนะ ดูความเร็วเต็มๆหน่อยสามร้อยหนึ่ง <laughs> โอ้โหเวลาช้าก็ไม่แปลก โอ้โหดิผิด ผมพยายามเข้าโค้งแบบชิดๆเลยนะเพื่อลองดูว่ารถมันดิฟดีอะไรหรือเปล่านะ โอ้โหเผลอกดไฮโต โอ้สองนาทีสิบ อือหือ อ่ะมาครับผมในด่าน Autumn Story นะ มาเล่นในด่านรอบเดียวบ้างนะ เมื่อกี้เล่นในด่านสองรอบของ City สิบเอ็ดรู้สึกว่าโอ้โหไม่ได้เลยนะผม มาเดี๋ยวมาเล่นในด่าน Autumn ดูบ้าง ด่านนี้นาทีกว่าๆนะ นาทีต้นๆเนี่ย ลองดู ได้ไหม skill ต้นเกมที่แบบมันไม่ เออเอ็นแทงมันไม่เด้งขึ้นมาต้นเกมทำให้แบบเรา หาจังหวะเก็บเอ็นแทงที่ค่อนข้างได้ยากนะถึงจะเป็น skill ต้นเกมที่แบบ มันไม่ค่อยจะดีอ่ะสำหรับผมนะเออ Speed Pass ซีซั่นนี้เอากด อี ซี ยู ไม่โดน ถ้าใครจะมาเล่นจริงๆจังนะคันนี้ต้องอัพนะคืออย่ามาเล่นแบบผมนะ เล่นลำบากนะรถไม่ได้อัพนะผม ที่ยิ่งอยากอัพเล่นให้ดูแต่ว่าไม่มี T-point นะเออแล้วก็รถไม่ถาวรด้วยไม่รู้ว่าจะอัพไปทำไมนะ อุ้ยโอ้โหติด โอ้ใส่ไปไม่พ้น เท่าไหร่เวลาสองห้าถ้าอัพรถประมาณ หนึ่งเก้าได้อยู่นะเออถ้านี่ถ้าเล่นในด่านรอบเดียวแบบนี้ถือว่า มันได้อยู่นะผมมาครับผมเกมสุดท้ายก็แล้วกันนะในด่านโคโลนโอเคคลิปนี้เล่นสามเกมพอไม่ไหวจริงๆรถเล่นยากนะผม คือรถไม่ได้อัพด้วยนะผมมันเล่นทรมานมากครับ แล้วก็ลองเล่นดูแล้วว่ามันดีไหมสำหรับผมไม่น่าเปิดอะ Speed Pass ซีซั่นนี้ รถไม่ค่อยตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะเออ คือรถฟรียังดีกว่าอย่างอุ้ยโอ้โหใส่เบียผิด รถฟรีมันยังดีกว่าอีกอะเพื่อนๆเอาตรงๆเลย คือถ้าเทียบกับพวกรถฟรีอย่างอาร์ตมาตอนอะไรเงี้ยดีกว่าเยอะหนุ่มถ้าเรื่องรถต้นเกมอะนะ ข้างหน้าแม็กลาเรน โอ้โห มันแซงไม่ได้นะเออรถเขาแบบไม่ต้องเก็บ ไอ้แทงก็ได้อะคือแบบรถผมมันต้องเก็บอะ รถผมมันต้องเก็บไม่งั้นไม่มีในโตเล่นนะผม โอ้ใส่เวไม่ออกอีก เอารถไหลอีก อ่ะพอพอ เวลาแย่พอละโอเค เวลาดีนะเวลาหนึ่งสามศูนย์เนี่ยช้ามาก <laughs> โอเคมันก็ได้ด่านรอบเดียวมันก็ดีแต่ว่าไม่ได้ศูนย์นะคันนี้โอเคเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับรถคันนี้นะ Crystal Gleam ใช่ไหมโอ้ ไม่ไหวอะสำหรับผม ให้ห้าคะแนนแล้วกันอืม สำหรับผมให้ห้าคะแนนก็แล้วกันเออ รถไม่ตอบโจทย์เลยอ่ะแบบ รถมันคือ skill อ่ะมันต้นเกมแน่ๆแต่ว่า อืมมันเป็น skill ต้นเกมที่ต้องบอกว่าไม่ตอบโจทย์เลยอ่ะเออ skill ต้นเกมนะ meta ปัจจุบันนี้เวลา ออกตัวปุ๊บมันจะมีไอ้แท้งแบบเด้งอัตโนมัติขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้แบบโอ้โหไอ้แท้งอะไรก็ไม่มีนะผม มีแต่บอกความเร็วในโตหรืออะไรก็ไม่รู้นะผม skill ก็เป็นภาษาจีนด้วยอ่านอ่านไม่ได้ด้วยนะผมเออ เดี๋ยวผมไปแปลนอกรอบให้นะเออถ้าผมหาข้อมูลได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์นะเออสำหรับ skill สำหรับใครที่จะเปิด Speed Pass ซีซั่นนี้ผมแนะนำให้คิดนิดนึงนะ เพราะว่ารถไม่ตอบโจทย์สำหรับผมนะเอออันนี้ส่งความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมคิดว่าคันนี้ ลง rank ไม่ได้ คือบางมากคันนี้รถมันเป็นมันเน้นผิวอ่ะถ้าใครชอบรถผิวๆอะไรเงี้ยคันนี้ ตอบโจทย์เลย แต่ skill แค่มันเป็นต้นเกมเออ มัน คือรถคันนี้มันมันไม่เบียดกับคันอื่นไม่ได้เวลาเราคันผิวๆเนี่ยเวลาเราแทรกเข้าวงในอะไรเงี้ยมันจะทำได้ดีนะพวกรถผิวอะ แต่ว่าถ้าโดนรถพวกหนักๆนี่กระแทกทีก็โอ้โหไม่ไหว ถ้าเบียดกับเอฟเฟนทอมกับรถคาทีใน rank เนี่ยโอ้โหเป๋เลยเป๋ยับเลยแหละคันนี้นะผมไม่น่าไม่น่ารอดผมลง rank นะ คันนี้ผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดู Speed Pass ซีซั่นที่สี่สิบห้าบ้างนี่ Speed Pass ซีซั่นนี้ชุดมันสวยนะเออชุดผู้หญิงเนี่ยสวยมากเลยนะผมชุดผู้ชายก็น่าจะสวยด้วยนะผม อ่ะว่าไงสัตว์เลี้ยงได้ไหมดูดิ เออสัตว์เลี้ยงไม่ต่างกันเลย สัตว์เลี้ยงก็ต้นเกมนะโอ้โหบวกความเร็วสูงสุด หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในตัว power บวก สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแรงเด้งอัตโนมัติ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สัตว์เลี้ยงก็ไม่รอดแล้ว สัตว์เลี้ยงมันดีอะเออสัตว์เลี้ยงดีแต่ว่ามันไม่สุดอะเออมันบวกความเร็วน้อยไปหน่อยนะผม ประมาณนั้นนะผมโอเค ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ Speed Pass ซีซั่นนี้โอ้โหแย่ แย่จัดเลย เวลาผมไปคือสามเกมที่ผมไปเล่นนะเวลา สังเกตเลยเวลาที่ผมเข้าใจกับ record ผมอะแย่ทุกด่านเลยนะผมคือมันไม่ได้จริงๆอะนะผมไปเล่นสองรอบอะไรเงี้ย ถึงเพื่อนจะอัพเต็มอะไรเงี้ยคือมันก็เป็นรถที่แบบไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะลองเล่นดูแล้วนะผม เพราะว่ามันเป็น skill ต้นเกมด้วยนะมันเล่นเฉพาะด่านรอบเดียวถ้าด่านพวกโคโลนอะไรเงี้ยปารีสอะไรเงี้ยนะ ถ้าไปเล่นไวเวสก็ไม่ได้อีกอะไวเวสก็สั้นไปนะผม ถึงจะสั้นก็จริงนะแต่ว่ามันมีคันอื่นที่ดีกว่าไหมถ้าไปเล่นในด่านไวเวสนะนะครับผม งั้นก็ประมาณนี้แล้วสำหรับคลิปนี้นะผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผม เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม